โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับในช่อง Mentor Gym เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มี น้องนะครับที่ผมดูอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวันที่มาแบบนัดกันมาปรับฟอร์มท่าเล่นนะ วันนี้เราจะเล่นเป็นพวกปีก ก็เดี๋ยวมาดูว่ามีท่าอะไร แล้วก็ ลองดูว่ามันมีเทคนิคอะไรนะครับ จะได้นำไปใช้ได้นะครับ อยู่กับน้องมิกนะครับ แล้วก็ น้องนนท์นะครับ โอเคนะครับ ก็ท่าแรกนะครับ ผมมาเปิดเป็น reverse fly นะครับ ถามว่าวันนี้บอกว่าเล่นหลังเล่นปีกนะทำไมต้องมาเปิด reverse fly นะครับ ก็ reverse fly เนี่ยมันได้ไหล่หลัง นะครับ ก็ คือผมจะโปรแกรมของผมอ่ะผมจะเอาไหล่หลังอ่ะเข้ามาเล่นรวมกับวันที่เล่นหลังนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นฟังก์ชันของหลังทั้งหมด เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยผมมาเปิดเป็นท่าแรกเลย ดังนั้นเวลาเราเล่นในท่าอื่นนะครับ ที่เป็นท่าเล่นหลังเล่นปีกเนี่ย ไหล่หลังก็ถูก ทำงานไปด้วย ดังนั้นสำหรับผมผมเอามาไว้ในวันที่เล่นหลังเล่นปีกนะครับเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรเรามาดูนะครับนี่เป็นตาน้องนนท์ เอาเล่นเล่นให้ดีนะ <laughs> โอเคฟอร์มทุกอย่างดีแล้วนะครับ สิ่งแรกที่อยากให้โฟกัสเลยนะครับ ก็คือระดับศอกกับระดับไหล่นะครับ ถ้าสำหรับผมเนี่ยควรที่จะ ถ้าเราเล่นนะ พยายามใช้ตามองศอกเรากับไหล่เรานะครับ ให้อยู่ในระดับเดียวกัน เปิดศอกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่คนเล่นผิดนะมักจะแบบผูกศอกแล้วเราเล่นเนี้ยมันจะอันตรายกับข้อต่อแล้วก็จอยของเรา ดังนั้นถ้าเราเปิดศอกขึ้นมาแล้วเราเล่น fly เงี้ย ข้อต่อจอยอ่ะมันจะไม่ damage มากนะครับ แล้วก็จะเข้าไหล่หลังได้ดี นี่ไหล่หลังอยู่ประมาณนี้เนี่ยปูดเลยเนี่ย มาให้สุดมาให้สุด โอเค อีกอย่างนะที่เล่นกันผิดนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราเล่นจนแบบ เนี่ยระยะไหล่หลังเนี่ยมันแค่นี้แหละนะครับ แต่เราเปิดต่อไปขนาดนี้แต่บางคนเล่นขนาดนี้ อันนี้มัน over range motion มากเกินไปนะครับ ไหล่หลังทำงานจบแค่นี้แล้วนะครับ การที่เราไปเปิดต่อเนี่ยเห็นไหมมันการบีบหลังมันจะไปได้แถบหรือว่าหลังในมากกว่าดังนั้นเราไม่จำเป็น ที่ต้องไปอย่างนี้ ถ้าเราเล่นหลังเดี๋ยวเราไปเล่นท่าอื่นจะเข้าดีกว่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้โฟกัสไหล่หลังให้ดีๆอันนี้ผมจะบอกว่าวิธีการจับ reverse fly นะครับมี2อย่าง ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นนะน้องๆเคยเห็นนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือการแบบจับแบบปกติ นะ อันนี้จับแบบปกติ แล้วจะมีการจับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเคยเห็นกันนะครับ ก็คือจะจับด้านนี้ ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะ มันก็ใช้ได้ เข้าเหมือนกัน อ่ะคำถามคือจับสองอย่างเราควรจะใช้ยังไงใช่ไหมถ้าสำหรับพี่นะคือโดยปกติพี่ก็จะจับแบบปกตินี่แหละแต่ถ้า week ไหนนะครับ week ไหนเนี่ยหรือ session ในการซ้อมไหนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจับปกติไม่เข้าอ่ะผมจะมาจับแบบนี้ มาจับอีกแบบหนึ่ง ก็มันทำให้แบบกล้ามเนื้อไหล่หลังอ่ะมันไม่คุ้นเคยนะครับมันก็จะเข้าได้ง่ายขึ้นด้วยอันนี้ก็คือเทคนิคการจับ reverse fly 2แบบ ท่าต่อมานะครับก็คือ seated cable row แบบเล่นแบบ single arm นะครับไอ้ท่านี้ นะครับ ท่านี้ก็เรียกว่าเป็นท่า warm มันเป็นท่าที่แบบจะโฟกัสปีกได้ดี วันที่เล่นปีกนะครับอยากเล่นให้เข้าปีกนะต้องเล่นเป็นพวก single arm มันจะเข้าได้ดีกว่านะฮะ โอเคนะครับเทคนิคมีนิดหนึ่งนะครับอย่างผมผมจะจับแบบบาร์ให้สูงขึ้นหน่อยนะครับแล้วเวลาดึงเนี่ยพยายามดึงไม่ให้สูงอย่าไปดึงอย่างนี้ดึงอย่างนี้เข้าหลังในนะพยายามดึงให้เรียบๆต่ำๆนะครับแล้วใช้การบิดตัวเป็นโมเมนต์ ต้านลง นะครับอันนี้จะโฟกัสไปที่ lower lat นะครับปีกด้านล่างนะทำให้ช่วงตัวกว้าง นะครับข้อควรระวังคือระวังอย่างเดียวคือเราอย่าไปดึงให้เข้าช่วงหลังในเดี๋ยววันเล่นหลังในเนี่ยจะเป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันเล่นหลังอีกครั้งหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็จะมีหลัง2วันนะวันนี้ก็เน้นปีกไปนะครับ แล้วก็ระวังอย่าให้ไปเข้า core muscle เยอะนะ ให้อยู่แค่ช่วงนี้ lower lat นะครับช่วงปีกเน้นเป็นปีกด้านล่าง โอเคนะครับท่าต่อมานะครับ T-bar row กับโค้ชกิฟเน้นเข้าปีกเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เนี่ย มาดูตรงนี้ดีกว่า ด้านข้างจะเห็น ได้ง่ายกว่านะครับ เทคนิคไม่มีอะไรมากนะเทคนิคคือการยืนให้มันแบบมีความแบบ เสถียรนะครับ นะยืนให้มั่นคงนะครับทีนี้เนี่ย จับบาร์นะครับอย่าดึงสูงพยายามกดต่ำ นะครับแล้วดึง ยืดตัวแอนอกยืดตัวไปข้างหน้านิดนึง นะครับแอนอกยืดตัวข้างหน้านิดนึง นะมันจะเข้าปีกนะครับเน้นพวกปีก lower lat เนี้ยเหมือนเดิมนะครับ และที่สำคัญนะพวกช่วงหลังช่วงอะไรนะครับก็พยายามให้มันแบบ แข็งแรงนะพยายามแพ็คท้องดีๆนะครับเข็มขัดใส่ถ้าคุณยกหนักเข็มขัดใส่ได้ก็ดีT-bar row นะครับ เป็นท่า compound ท่าแรกแล้ว นี่จะเล่นหนักหน่อยผมเล่น4เซตนะในเซตสุดท้ายจะเป็นเซตจริงนะครับเซตจริงก็จะเล่นให้ fail แต่ว่าเซตอื่นเนี่ยใน3เซตแรกเนี่ย ผมจะเล่นไม่ fail นะนี่เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ โอเค นะครับ lower lat นะเน้นตรงนี้ นะครับ โอเค ดึงขึ้นยืดอกนะครับ จังหวะสุดท้ายเนี่ยเหมือนพุ่งเหมือนเราดึงแล้วแบบ โมเมนต์ตัวไปข้างหน้านะครับคำว่าโมเมนต์นะ คำว่าโมเมนต์คือไม่ได้ทำแบบให้ over นะครับโมเมนต์คือเหมือนนิดเดียวอ่ะเหมือนเอามาช่วยนิดเดียว นะครับ อย่าไปโฟกัสมันมากแต่เอามาช่วยเสริมนะครับทำให้ motion ในการเล่นอ่ะมันจะเข้ามากขึ้นลึกมากขึ้นนั่นเองนะครับ นะ โอเค อ่ะ ข้อสำคัญนะในการเล่นท่านี้นะครับที่มีอาจจะเล่นผิดนะคือการที่เราเลือก load ที่มันเยอะเกินไปนะครับ จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับสมมุติว่าเราเล่น load ที่มันเยอะเกินไปเนี่ยแล้วเราแบบบีบเข้าปีกไม่ได้เลยใช่ไหม เราจะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ อ่ะ ซึ่ง มันจะมีจังหวะสุดท้ายเนี่ยที่เราแบบยืดตัวขึ้นมาอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นอย่างนี้บ่อยๆนะให้เพื่อนดูก็ได้นะครับมันอาจจะเป็น overload เกินไปนะครับมันจะ ไปใช้พวก ไอ้ lower back แทนนะครับมันจะไม่เข้าปีกนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์นี้อาจจะ drop น้ำหนักลงมานิดหน่อยนะครับแล้วพยายามเล่นให้มัน เข้าปีกแบบเต็มๆโดยที่เราไม่ต้องโยกอะไรมากโยกได้เป็นแค่เป็นโมเมนต์นิดหน่อยนะครับ อ่ะแต่อย่าโยกเยอะเกินนะครับ โอเค อ่ะต่อมานะครับก็เล่นเป็น machine row นะครับ machine row อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเข้าปีกปีกบนปีกล่างนะครับเล่นเข้าปีกเล่นเป็นแบบ single arm single arm นะครับแล้วก็จับข้างในเล่นทีละข้าง นะครับท่าเนี่ยมันจะเหมือน feel มันจะเหมือนคล้ายๆกับท่าแรกของการเล่นปีกนะ คือตัว seated cable row นะครับแต่นี้เรามาใช้เป็น machine นะครับหลายอย่างจะเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ท่านี้จะไม่ค่อยผิดนะ ถ้าคนที่มาเล่นใหม่ๆเนี่ยก็แนะนำ เล่นท่านี้นะครับเล่นกับเครื่องนี้นะครับเพราะมันจะไม่ค่อยผิดนะครับ ทุกอย่างมันถูกล็อกไว้หมดแล้วนะครับ protect ท้อง protect อก protect หลัง อยู่แล้วนะครับเหลืออย่างเดียวคือคุณเล่นให้เข้าแล้วกันนะครับ ที่สำคัญนะพยายามดึงต่ำ ดึงต่ำนะครับอย่าดึงสูงนะ ดึงต่ำเข้าปีกนะครับ โอเคนะครับพูดถึงในเรื่องของระยะในการเล่นนะครับก็เล่นให้เต็มช่วงเหมือนเดิมนะครับคำว่าเต็มช่วงของ Machine Row คือยังไงนะเราก็มาดูเลยนะครับ เต็มช่วงคือบีบมาสุดพร้อมกับบิดตัวเล็กน้อยเป็นโมเมนต์นะครับแล้วตอนคลายพยายามต้านลงจนรู้สึกว่าไหล่ พุ่งไปข้างหน้าด้วยนะครับ ขึ้นสุดบีบตรงนี้เต็มที่บิดตัวเล็กน้อยนะครับเป็นแค่โมเมนต์นะอย่าใช้ core muscle นะครับ คลายต้าน ยืดไหล่พับมาข้างหน้า นะครับไหล่ไปข้างหน้าให้สุดนะครับอย่าเล่นแค่นี้ อย่าเล่นแค่นี้นะครับนี่เรียกว่าไม่เต็มช่วง โฟกัสช่วงนี้ เวลาเล่นเนี่ยพยายาม feel อย่างนี้นะพยายามกางปีกให้กว้างๆหน่อยนะครับ กางปีกกว้างเหมือนตอนเรา pose น่ะเวลาเรา pose หน้า พวกนี้นะครับเอามาใช้มันเป็นเทคนิคในการเล่นปีกมันจะเข้าปีกง่ายๆถ้า pose ที่เราซ้อมๆกันมาเนี่ยก็จะเป็น pose หน้า pose หลังอะไรพวกนี้มีการแบบกางปีก front lat spread อะไรพวกนี้นะครับใช้คิดถึง feel แบบนั้นดีๆนะ คิดถึง feel แบบนั้นดีๆแล้วเอามาใช้เล่นในท่าต่างๆนะครับโดยเฉพาะปีกเนี่ยแล้วมันจะเข้าได้ดีขึ้นดังนั้นประโยชน์ของการซ้อม pose ฝึก pose นะครับมันมีข้อดีตรงนี้ด้วย เล่นเข้าโฟกัสเข้า เข้ากล้ามเนื้อเข้าปีกเข้าอะไรอย่างงี้ก็ กล้ามเนื้อโตได้ดีนะครับ ท่าต่อมานะครับก็ยังอยู่ในการเล่นปีกอยู่นะครับนี้เรามาเล่น front lat นะครับท่า front lat front lat ก็คือจะเน้นแบบช่วงปีกด้านบนนิดหน่อยนะซึ่งจะเยอะมาทางข้างหน้านะครับแล้วก็เล่นเป็น single arm นะครับเหมือนเดิมเข้าปีกส่วนใหญ่เข้าปีกผมเล่นเป็น single arm จับเป็น reverse หงายมือนะครับดึงเข้ามา บิดโมเมนต์ตัวเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปล่อยให้สุดยืดให้สุด แล้วก็ต้านไว้ด้วยนะ ยืดอกเลยนะ โอเคผมมาดูให้ดูตรงนี้ นะครับเวลาเล่นเนี่ยพยายามติดแบบนี้ พยายามติดแบบนี้หรือถ้าจะไม่ติดเนี่ยให้ตัวออกมาได้นิดหน่อยนะครับแต่บางคนนะเล่นผิดนะ ดึงออกมาตัวแบบโยงมาขนาดนี้กับเบาะอันเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าคุณไปใช้ core muscle คุณไปใช้แบบ lower back เต็มที่เรียบร้อยนั้นเล่นพยายามยืดอก ช่วงลิ้นปี่ช่วงอกช่วงลิ้นปี่เนี่ยพยายามติดเบาะไว้นะครับแล้วพยายามบิดตัวออกจังหวะสุดท้าย มันจะได้ลงลึกมากขึ้นนะนี่ ต้านด้วย ยืดสุด ยืดสุดปึ๊บ พยายามยืดอก ต้านไว้ โอเค เงยหน้าขึ้น ต่อมานะครับก็คือจะเล่นเป็น lat pull down ใช้ตัว plate load machine นะครับ ท่านี้ผมจะมีเทคนิคเพิ่มเติมให้นะท่านี้เป็นท่าที่เล่นปีกนะครับในเล่นคู่กันนะครับก็ จะ ปรับมุมศอกนะมาข้างหน้านิดหน่อยนะครับ แล้วพร้อมกับดึงลงมายืดอกนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะอันนี้ผมจะให้โฟกัสตรงนี้ให้ได้ไปด้วยนะครับก็คือพวก lower back หรือว่า Christmas tree เวลาเราดึงสุดเนี่ยพยายาม squeeze มาให้ถึงจุดนี้เลยนะฮะ ดึงมาสุดยืดอก นะครับแล้วก็ squeeze ให้มาถึงจุดนี้นะครับดังนั้นเราไม่ได้แค่ปีกแล้วเราจะได้เป็น Christmas tree ตรงนี้ด้วยเป็นการฝึก1 rep ที่ ได้ประโยชน์ทั้ง2จุดเลย แล้วก็อย่าลืมต้านขึ้นนะครับแล้วก็เล่นให้เต็มช่วงเหมือนเดิม ท่านี้นะท่านี้จริงๆเล่นไม่ค่อยผิดอะไรมากนะครับ จะผิดก็แค่ว่าเวลาเราดึงเนี้ยแล้วเรา overload ใช้น้ำหนักเยอะเกินไปนะ เราดึงมาปุ๊บเรา ยักไหล่ เอาหนอกเอาแถบมาช่วยอันนี้ไม่ควรนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ drop น้ำหนักลงนะครับพยายามดึงลงมาแล้วพยายามยืดอก นะครับ อย่างนี้ยืดอกสู้ไว้ดีกว่าท่านี้ ไม่เอา ใช่ ต้านไว้ ยืดอกปุ๊บ squeeze ให้ถึงตรงนี้ให้ถึงจุดนี้ Control ดีจังหวะดีโอเค เห็นไหมวะ นี่ ให้เจอจุดนี้ นะครับ สามเหลี่ยมมือ Christmas tree นะให้เจอจุดนี้นะครับ โอเค พูดนิดนึงเลยว่าแล้วเวลามาปรับฟอร์มของผมเนี่ย ผมอาจจะแบบไม่ค่อยได้ save เยอะนะครับ เพราะว่าผมรู้ดีว่าเวลาที่แบบ นักเรียนนะครับกลับไปซ้อมเองเนี่ยเขาอาจจะมีคน save หรือมีคน save ก็ตามนะแต่ต้องคิดใน worst case ว่าเขาไม่มีคน save นะครับเขาควรที่จะรู้ว่า field ไหนที่เขาเรียกว่าเล่นหมด field ไหนที่แบบว่าเล่นไม่หมดนะครับอันนี้ผมก็จะอาจจะไม่ได้ save อะไรเยอะ แล้ว ที่สำคัญนะคนที่เข้ามา save นะครับก็ต้องสำคัญว่าเรามา save เพื่อให้เขาเล่นได้หมดนะฮะถ้ามา save แล้วกลายเป็นว่าเขาเล่นไม่หมดเขาเล่น field ไม่เกลี้ยงเนี่ยนะครับอันนั้นต้องเบาๆในการ save ลงหน่อยนะครับ ให้เล่นในจังหวะคน save พยายาม save โดยใช้แรงที่ทำให้จังหวะของเขาดีเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นมาปุ๊บเหมือนเวลาเราเล่นอก ขึ้นมาจังหวะที่เขาเล่น ในท่าปกติใน rep ปกติเป็นยังไง เวลาเรามา save ถ้าเราใช้กำลังเราเยอะปุ๊บ เขาเล่นเร็วขึ้นนะครับ อาจจะ feel ไม่ได้ พยายามให้เขาอยู่ในจังหวะเดิมให้ได้อันนี้จะเป็นการ save ที่ดีที่สุดนะครับ ค่อยๆช่วย ค่อยๆใส่แรงดีกว่านะครับ เดินทางมาถึงท่าสุดท้ายนะครับ เป็นท่าเก็บปีกท่าสุดท้ายนะครับ มันคือท่า single arm lat pull down คำว่า lat pull down เนี่ยก็โฟกัสไปได้เลยว่าเรามาเล่นปีก นี่ก็เล่นทีละข้างเหมือนกัน ทีนี้เวลาดึงเนี่ยท่านี้นะครับ ก็เหมือนกันนะ พยายามดึงแล้วก็ให้เข้าปีก เป็นท่าเก็บปีกท่าสุดท้าย พยายามอย่าใช้น้ำหนักเยอะนะ เป็นท่าสุดท้าย เป็นท่าเก็บ รายละเอียดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเน้นโฟกัส เน้น squeeze เป็นหลักนะครับ แล้วก็ต้านขึ้น เล่นสุดเต็มระยะเป็นหลัก เนี่ยเราก็เลือกใช้ม้าประมาณนี้นะครับ ปรับขึ้นมาหน่อยนะฮะ <laughs> โอเคนะครับfeel ปีก feel ปีก feel lat เหมือนเดิม บิดตัวเป็นโมเมนต์เล็กน้อย นะฮะ โอเค control ดีๆเล่นเต็มระยะ squeeze ต้าน สุด ยืดอกดึงมายืดอกไปด้วยโอเค นะครับถ้าหลักๆเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคครับก็มาเก็บท่าสุดท้าย นะครับเก็บแขนนิดหน่อยนะครับ2ท่าพอนะครับก็ท่าแรกเป็น EZ bar bicep curl นะครับท่านี้ก็ได้ประมาณ3เซตนะ จำนวนเซตจำนวน rep นะครับอันนี้ก็คือ fail ทุกเซตเลยจะอยู่ที่ประมาณ 12 หรือ 15เนี่ยจะอยู่ช่วงนี้นะครับ นะครับก็เล่นให้เต็มช่วงเต็มระยะนะครับขึ้นให้สุด นะครับลงประมาณนี้พอนะครับ อย่างผมนะผมอาจจะไม่ได้เล่นแบบลงไปจนแบบโอ้โหแบบข้อพับแบบยืดตึงอะไรขนาดนั้นนะผมจะหย่อนไว้หน่อยนะเพราะผมรู้สึกว่าเวลาสมมุติว่าเราเล่นหนักๆเนี่ยแล้วข้อพับเรายืดตึงเกินนะครับภาระมันเกิดที่ข้อต่อเยอะเกินไปนะนั้นเวลาลงสุดเนี่ยผมจะลงประมาณนี้พอนะ ให้มัน safety ไว้หน่อยนะครับ นะครับก็เดินทางมาถึงท่าสุดท้ายนะครับก็เป็นท่าเก็บ biceps อีกท่าหนึ่ง biceps อาจจะเก็บไม่เยอะนะเพราะว่าเราโดนมาจากการเล่นหลังนะครับแทบจะทุกท่าอยู่แล้วนะครับมาเก็บแค่2ท่าผมว่าก็เพียงพอ นี่ก็จะเล่นเป็น hammer curl นะครับ hammer curl เนี่ยเราก็พยายามแบบถ้าผมเล่นนะผมพยายามแบบเวลาขึ้นมาพยายามจับชิดหน่อยก็เน้นด้านนอกเป็นหลักเหมือนกันนะครับนี่คือข้อดีของ hammer curl จะไม่เหมือนกับว่าจะไม่เหมือนกับตัว bicep curl ปกตินะ bicep curl ปกติเราหงายมือใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราจะเล่นเข้าในไม่ค่อยได้นะครับดังนั้นข้อดีของ hammer curl นะครับก็คือเล่นเข้าในแล้วก็ bicep ด้านนอกถูกใช้งานเยอะนะครับก็เลยเอามาแก้ในจุดด้อยของผมนะฮะ เป็นท่านี้นะครับนี่คือท่าสุดท้าย โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการซ้อมหลังปีกนะครับก็วันนี้โอเคนะ ก็ น่าจะได้เทคนิคอะไรเยอะแยะนะครับจากการมาปรับฟอร์มครั้งนี้นะครับก็ถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญมาปรับฟอร์มด้วยกันใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองกลับไปซ้อมแล้วก็อัปเดตกันโอเคนะ
โอเคครับ
มีอะไรอยากพูดไหม
โปรแกรมที่แบบเหนื่อยมาก เล่นแบบโคตรหลายท่าเลย
ทีนี้ต้องพูดก่อนว่าอันนี้มันเป็นโปรแกรมของตัวผมเองนะครับแต่ว่าโปรแกรมที่ตอนนี้เขียนให้น้องนะครับ volume อาจจะไม่เท่านี้ทีนี้ก็อาจจะต้องปรับไปตามเขาเรียกว่าไปตามนักเรียนแต่ละคนนะครับให้มีความเหมาะสมนั่นเองนะวันนี้มาเจอโปรแกรมพี่มันเลยดู volume เยอะเกินไปนะซึ่งพี่มองว่า volume เยอะมากเลยตอนนี้เหมือนกันนะครับก็โอเคช่วงนี้ผมซ้อมประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีก week หน้าเนี่ยผมเริ่มเข้า diet จริงจังแล้วนะก็เดี๋ยวไปแข่งปักใต้ในเดือน ธันวาคมก็ฝากตามเชียร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องนะครับฝาก Mentor Gym นะครับฝาก นะครับยังบูกางเกงตัวใหม่นะฮะ นี่เป็นคอลเลกชันใหม่นะครับคอลเลกชันญี่ปุ่นนะใครสนใจซื้อก็เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ